นักเรียนนะครับ วิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับม สาม นะครับ วันนี้ก็ปิดกล้องเนาะหูมันก็สบายด้วยนะครับ วิชานี้นะครับ ก็จะ อยู่ในถึงหน่วยการออกแบบแนวคิดนะครับ Design Thinking นะครับ มีไม่กี่สไลด์ครับนะสำหรับงานนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถออกแบบแนวคิดได้ นะครับ หลักก็คือจะไม่ไม่ใช่อิสระ จะไปเกี่ยวกับการออกแบบแนวคิด ออกแบบการเรียนรู้ ออกแบบการทำงานต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูอันดับแรกครับ เริ่มก่อนคือเป็นการการ วิเคราะห์ปัญหา แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหา เมื่อเราได้แนวทางการแก้ไขปัญหาแล้วนะครับ จะนำแนวทางนั้นออกมาเป็นแบบภาพร่างผังงานหรือแผนภาพ เพื่อนำไปสู่การสร้างแบบจำลอง เพราะฉะนั้น ในการแบบจำลองต่างๆนะครับ ต้องมีการวางแผนแก้ไขปัญหาของเป็นยังไง และสเก็ตภาพร่างออกมาเป็นผังงานแผนภาพออกมา ทางซ้ายมือครับผม จะเป็นเกี่ยวกับตัวอย่างภาพร่างสองมิติ ตัวนี้คือเราจะเห็นเป็นภาพ งานนะครับ งานสองมิตินะครับ งานสองมิติ บอกว่า กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ โดยกว้างยืดมาเท่าไหร่ รูขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้จะบอกว่าขนาดรูเท่าไหร่ องศากี่องศา ทุกอย่างคือเรา เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับภาพร่างนะครับ เป็นแบบ สอง ดี สองมิตินะครับ เมื่อเราได้ตัวสองมิติมาแล้ว เราจะการทำออกมาเป็น สามมิติ จะมีความสูงขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับ x y z มีสามแกน แกนหนึ่ง แกนสอง แกนสาม นะครับ เพื่อที่จะ ออกเป็นรูปร่างได้ ในการกัดชิ้นงานนะครับ ออกแบบสองมิติปุ๊บ รวมสองมิติแต่ละด้านออกมาแล้ว กลายเป็นสามมิตินะครับ เป็นชิ้นงานออกมา ต่อไปนะครับ มาดูการออกแบบแนวคิดนะครับ ด้านล่างด้านซ้ายมือครับ คือแบบ ผังงาน เป็นผังงานความคิดนะครับ เริ่มนับต้นนับค่าจากคีย์บอร์ดเข้ามา เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจนจบ จะเป็นวงรีเหมือนกัน ต่อไปนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดนี้นะครับ จะเป็นการรับเงินต้นและอัตราดอกเบี้ย จะเป็นการรับค่าทางคีย์บอร์ดเข้ามานะครับ สัญลักษณ์นี้ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ จะเป็นการประมวลผลการทำงาน ก็คือเป็นพวกสูตรต่างๆ ตรงนี้คือเขาให้เป็นดอกคำนวณการดอกเบี้ย คือดอกเบี้ยเท่ากับเงินผันคูณอัตราดอกเบี้ย เงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยนะครับ ต่อมาก็เป็นการแสดงค่า ตัวนี้จะเป็นการรับค่าและการแสดงค่านะครับแสดงค่าเราเพื่อปริ้นเป็นการปริ้นโชว์ออกมาว่าเป็นยังไง ตัวอย่างอันที่สองครับตัวอย่างแผนภาพครับผม เขาให้เป็นรูปภาพอธิบายการทำงานต่างๆนะครับ รูปแรกเขาบอกว่า นกเขาแมว กับนกเค้าแมว กับแมวและหนู อ่านะครับ อันที่สองได้ข่าว ได้ ได้ข้าจะพาเจ้าไป จะพาเราไปเดิน เล่นข้างนอกได้ไหมนะครับ อันนี้คือแมวคุยกับนกเค้าแมวนะครับ จากนั้นแมวบอกว่า เจ้าจะไปไหนล่ะ นกเค้าแมวบอกว่าไปบ้านหนูกัน นะครับ จากนั้นต่อไปครับ แมวพูดว่านกเค้าแมว อยากพบเจ้าข้าก็เลยพามาหนูเลยบอกว่าเจ้าทั้งสองคนมาทำอะไรที่นี่ เอาหนูได้พูดก่อนมึนไปแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา อีกสิบนาทีเที่ยงคืนนะ ต่อไปนะครับข้าอยู่บ้านมัน เหงาข้าเลยออกมาหาเจ้า หนูพูดว่าเจ้ามาหาข้ามีอะไรอ๋อน่าจะหนูพูดก่อนนะครับบทสนทนานี้นะครับ อันนี้คือเป็นบทสนทนาระหว่างบุคคลสามคนนะครับ เป็นการอธิบายตามแผนภาพ กับแบบผังงาน ซึ่งถ้าเรา พูดตามหลักการออกแบบแล้วทั้งวิชาการคำนวณและวิชา computer หรือเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ส่วนมากเราจะหนักไปทางแบบลำลอง กับแบบผังงานนะครับผม ในการการบ่งบอกการทำงานว่าแต่ละขั้นต้องทำงานยังไง หายใจไม่ค่อยออกนะครับ ต่อไปครับ จะเป็นแบบฝึกหัด สองจุดสี่ นะครับ เรื่อง มาออกแบบกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคุณจะมีใบงานกิจกรรมที่ สองจุดสี่ ตามไปให้ใต้ลิงก์นะครับ ให้นักเรียนโหลดมาแล้วก็ทำเอกสารส่งครูทางแชทเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้นะครับครูก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ ทำงานส่งกันด้วยนะครับ เหลืออยู่อ่ะมสามครบแล้วนะครับ โอเคขอบคุณครับ